ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดหัวใจหุ่นเชิดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับและวันนี้ก็จะมารีวิวเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวใหม่นี้นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะรวมถึงกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าช่วงนี้นะครับพี่ก็จะมากิจกรรมในไทยเยอะแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายคน request มานะครับเนาะว่า อยากให้พี่รีวิวกิจกรรมในไทยสุ่มกิจกรรมในไทยบ้างนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะจะเกลือแค่ไหนนะครับผมอยากเห็นพี่เกลืออะไรประมาณนี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าอยากเห็นพี่ก็จัดให้แน่นอนนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสรุปคร่าวๆให้ดูละกันนะครับเนาะว่า สิ่งที่ทุกคนนะครับอยากรู้นะครับว่าชุดหุ่นเชิดนะครับเนาะก็คือจะหมดเท่าไหร่นะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับที่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆจากพี่แล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือ กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะหุ่นเชิดนะครับทุกคนจะอัปเดตเข้ามาแค่สิบสามวันเท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้สุ่มนะครับเนาะก็คือสามารถมาสุ่มได้แล้วนะครับเนาะเริ่มต้นก็โคตรจะถูกเลยนะครับเนาะก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะแต่ไม่รู้งบประมาณนะครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนเออก็คือวันนี้เดี๋ยวพี่มาสรุปให้นะครับเนาะการที่เราจะสุ่มในส่วนของกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะถามว่าต้องมีงบเท่าไหร่นะครับเนาะเอาแบบว่า คนที่ดวงดีเลยละกันนะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่ดวงดีเลยนะครับเนาะก็จะหมดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรหา สามพัน เพชรนะครับอันนี้ก็คนที่ดวงดีจะจัดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย หา สามพัน เพชรเท่านั้นนะครับเนาะส่วนคนที่แบบว่าดวงไม่ดีล่ะนะครับก็คือสำหรับคนที่ดวงไม่ดีนะครับเนาะต่อให้เราสุ่มยังไงนะครับก็คือมันจะไม่หมดแค่ หนึ่งพัน หา สามพัน แน่นอนนะครับเนาะมันจะทะลุไปนะครับเนาะประมาณ สามพัน หา ห้าพัน เพชรแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คนดวงไม่ดีนะครับเนาะหรือว่ารหัสเกมนั้นนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามันดวงไม่ดีจริงๆนะครับเนาะพี่เคยเจอมาแล้วนะครับทุกคนก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาให้แล้วตามเรียกร้องขอนะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเดตเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่สุ่มวันนี้นะครับเนาะก็จะพลาดมากๆนะครับเพราะว่าไม่รู้นะครับเนาะจะอัปเดตมาอีกวันไหนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับก็คือ ยังจะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะเป็น Hyper Book นะครับทุกคนที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นชุด Hyper Book นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีพร้อมท่าทางมีของเยอะแยะในนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น Hyper Book นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามามีเยอะแยะมากมายในนี้นะครับทุกคนมีท่าทางมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ Hyper Book ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าสุดเท่มากนะครับเนาะคล้ายๆแบบว่าอุลตร้าแมนเลยนะครับทุกคนเออแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะส่วนหัวมาใหม่นะครับก็คือมีหนวดมีเครามีหมวกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็มีกับเขาด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าช่วงนั้นนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าดังมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหลังจากวันที่ยี่สิบหกที่แบบว่า มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสิ่งที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็คือตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นหรือว่าอยากได้นะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตมาใหม่นะครับก็มีตามนี้นะครับทุกคนชอบตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะว่าชอบแบบไหนนะครับอันนี้เป็นเสื้อแรงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเสื้อแรงตัวใหม่นะครับเนาะก็คือสวยจริงนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสวยเลยนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็มีรองเท้าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับมาพร้อมกระเป๋าสะพายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นกระเป๋าตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับพี่ก็มารีวิวให้ดูตามนี้เลยนะครับเนาะรู้ทั้งกิจกรรมในไทยแล้วก็กิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะทุกคนชอบตัวไหนกันบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละอันที่อัปเดตมานะครับเนาะก็มีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้นะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย